เธอคิดว่าแค่คืนเดียวจะไม่มีใครรู้เรื่องนั้น แต่พอเช้าวันใหม่มาเขากลับเป็นผู้บริหารสูงสุดของบริษัทที่เธอทำงาน ความลับที่ซ่อนอยู่ในเงามืดความจริงที่ไม่มีใครกล้าพูดถึงกำลังจะถูกเปิดเผย ถ้าคุณคิดว่าคุณรู้จักเขา คุณคิดผิดทั้งหมด เตรียมตัวให้พร้อมเพราะเรื่องราวนี้จะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เธอยืนอยู่หน้าตึกสูงระฟ้า ลมหายใจเธอสะดุด ตึกนี้คือสำนักงานใหญ่ของบริษัทใหม่ที่เธอเพิ่งได้งาน บรรยากาศเงียบงันเกินจริง อากาศเช้านั้นเย็นเยียบ เธอกำกระเป๋าแน่น หัวใจเต้นแรงผิดจังหวะ ความทรงจำเมื่อคืนยังฝังแน่นในหัว เสียงหายใจของชายแปลกหน้าดังข้างหู ผิวกายเขาอุ่นร้อน รุนแรง เขาไม่พูดชื่อ ไม่ถามเธอว่าเป็นใคร แค่บอกว่าแค่คืนเดียว แล้วจากไป เธอไม่คิดจะเจอเขาอีก แต่เมื่อก้าวเข้าไปในลิฟต์ ประตูลิฟต์ปิดลงอย่างช้าๆ กระจกสะท้อนใบหน้าเธอ ซีดเผือด พนักงานคนอื่นในลิฟต์ก้มหน้าเงียบ เพลงบรรเลงเบาๆชวนให้ใจสั่น เมื่อประตูลิฟต์เปิดออกที่ชั้นบนสุด พนักงานทุกคนเดินเรียงแถวเข้าไปในห้องประชุมใหญ่ เธอเดินตามอย่างลังเล ไฟในห้องประชุมสว่างจ้า โต๊ะยาวกลางห้องทำจากไม้สีเข้ม เก้าอี้หนังเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ ผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่หัวโต๊ะ หันหลังให้ทุกคน เขาหันกลับมาอย่างเชื่องช้า เธอกลืนน้ำลายไม่ลง ดวงตาเขาเยือกเย็น คือเขา ชายที่เธอฝากร่างไว้เมื่อคืน เขายิ้มมุมปาก สายตาไร้ความรู้สึก ยินดีต้อนรับพนักงานใหม่ทุกคน เสียงเขาหนักแน่น เธอแทบทรุด สมองเธอว่างเปล่า ฝ่ามือชุ่มเหงื่อ หัวใจเต้นโครมคราม เขากวาดตามองทุกคนแล้วหยุดที่เธอ ในตาเขาจ้องตรงมา นิ่งเงียบ อันตราย ไม่มีคำพูดใดจากเขา แต่เธอรู้ทันทีว่าเขาจำเธอได้ แม้ว่าเขาจะทำหน้าเรียบเฉย แม้ว่าเขาจะยืนอยู่ในชุดสูทราคาแพง ในฐานะประธานบริษัทที่ทุกคนเกรงกลัว เธอพยายามหันหน้าหนี แต่เหมือนแรงจากสายตานั้นฉุดเธอไว้ เขายกมือขึ้น ห้องทั้งห้องเงียบลงทันที เขาพูดชื่อเธอชัดถ้อยชัดคำ ทุกสายตาหันมาจ้องเธอ อากาศในห้องประชุมหนาวเย็นจนเธอขนลุก ริมฝีปากเธอสั่นเล็กน้อย แล้วเขาก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เธอจะทำงานใกล้ชิดกับฉัน เธอหายใจไม่ออก เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน กลิ่นน้ำหอมจางๆจากตัวเขายังติดจมูก ภาพจากเมื่อคืนย้อนกลับมาอีกครั้ง ความจริงมันกำลังกลืนกินเธอทีละนิด เธอพยายามตั้งสติ มือเธอกำแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เสียงหัวใจดังก้องในหู เธอก้าวถอยหลังโดยไม่รู้ตัว แต่เขากลับเดินเข้ามาใกล้ ทุกย่างก้าวของเขาหนักแน่น มั่นคง ราวกับไม่มีสิ่งใดบนโลกนี้สามารถทำให้เขาหวั่นไหว แต่เธอสั่นไปทั้งร่าง เขายื่นแฟ้มงานให้เธอ มือของเขาเฉียดมือเธอเพียงแผ่วเบา แต่เธอรู้สึกเหมือนโดนไฟช็อต ดวงตาเขาจ้องลึกเข้าไปในใจเธอ ไม่มีรอยยิ้มไม่มีคำพูดอ่อนโยน แค่ความเย็นชา และอะไรบางอย่างที่เธอไม่อาจอธิบาย เธอรับแฟ้มมาด้วยมือสั่น เขาหันหลังกลับไปที่เก้าอี้ประธาน นั่งลงอย่างสง่างาม แล้วเอ่ยคำสั่งด้วยน้ำเสียงเรียบสนิท เริ่มงานตอนนี้ ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีคำบอกใบ้ ทุกคนแยกย้ายกลับไปที่โต๊ะของตัวเอง ยกเว้นเธอ เขายังคงจ้องมา เหมือนรู้ทุกอย่างที่อยู่ในหัวเธอ เธอสูดหายใจเข้าลึก แล้วเดินออกจากห้องประชุมอย่างไร้เรี่ยวแรง ทางเดินกลับไปยังโต๊ะทำงานเงียบเกินไป เสียงส้นรองเท้าดังสะท้อนในโถง ทุกก้าวที่เดินเหมือนหนักขึ้นเรื่อยๆ เธอหยุดที่โต๊ะหมายเลข 12 มีป้ายชื่อเธอวางอยู่ ข้างๆไปนั้นคืออีกแฟ้มหนึ่ง ไม่มีชื่อผู้ส่ง ไม่มีบันทึกอะไรเลย แต่เมื่อเธอเปิดดู ข้างในคือรูปถ่าย รูปถ่ายจากเมื่อคืน เบลอเลือนราง แต่ชัดเจนพอที่จะรู้ว่าเป็นเธอกับเขา ร่างกายเธอเย็นวาบ มือสั่นจนแฟ้มแทบหลุดจากมือ มีบางอย่างแนบอยู่ในแฟ้ม ซองกระดาษสีดำ เธอเปิดมันอย่างช้าๆ ข้างในคือโน้ตแผ่นเล็กๆ ลายมือคมชัดเขียนเพียงไม่กี่คำ อย่าคิดหนี เธอแทบล้มทั้งยืน เสียงโทรศัพท์บนโต๊ะดังขึ้นทันที หน้าจอแสดงชื่อ CEO สายตรง เธอจ้องหน้าจอที่สว่างวาบ ชื่อเขาเด่นชัดราวกับตราประทับ มือเธอสั่นจนไม่กล้ากดรับ แต่เสียงนั้นยังดังต่อเนื่อง ดังขึ้น ถี่ขึ้น ราวกับจะบีบบังคับให้เธอเลือก เธอกดรับสายด้วยมือเย็นเฉียบ แนบโทรศัพท์เข้าหูอย่างช้าๆ ไม่มีเสียงพูดในตอนแรก มีแค่เสียงหายใจ หนัก มั่นคง เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก แล้วเสียงเขาก็ดังขึ้น เย็นชา นิ่ง ขึ้นมาที่ห้องฉัน ไม่มีคำอธิบายเพิ่มเติม ก่อนที่เธอจะทันพูดอะไร สายก็ถูกตัดไป เธอนั่งนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินเสียงของตัวเอง โต๊ะทำงานรอบข้างเหมือนหายไปจากสายตา มีเพียงประโยคสุดท้ายนั้นวงเวียนอยู่ในหัว ขึ้นมาที่ห้องฉัน เธอลุกขึ้นยืนอย่างอัตโนมัติ ขาเธอแทบไร้แรง แต่ก็ยังพาตัวเองเดินไปยังลิฟต์ เมื่อประตูลิฟต์ปิดลง เงาสะท้อนบนกระจกเผยให้เห็นใบหน้าเธอ ซีดเหนื่อยและเต็มไปด้วยคำถาม เลขชั้นบนสุดสว่างขึ้นทีละตัว เสียงลิฟต์ดังติ้งเมื่อถึงชั้นที่ต้องการ ประตูเปิดออกช้าๆ โถงทางเดินด้านหน้าเงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง พรมหนานุ่มรองเท้าเธอไว้จนแทบไม่มีเสียงฝีเท้า ไฟบนเพดานเรียงรายเป็นทางยาว ที่ปลายทางคือประตูบานใหญ่ ประตูที่เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะต้องเดินไปเคาะ มือเธอยกขึ้นช้าๆ นิ้วแตะลงเบาๆบนแผ่นไม้ เสียงเคาะแผ่วเบาแต่ดังในหัวใจ แล้วเสียงตอบจากข้างในก็ดังขึ้น เข้ามา เธอผลักประตูเปิด ห้องทำงานกว้างใหญ่ ตกแต่งด้วยโทนสีเข้ม หน้าต่างสูงจากพื้นถึงเพดานเผยให้เห็นท้องฟ้าเทาอึมครึม เขายืนหันหลังมองออกไปนอกกระจก มือข้างหนึ่งถือแก้วไวน์ เธอก้าวเข้าไปข้างใน เสียงประตูปิดเองอย่างแผ่วเบาด้านหลังเธอ เขาหันกลับมาช้าๆ ดวงตาคู่นั้นยังคงเย็นชา แต่มุมปากของเขายิ้มเล็กน้อย เรามีเรื่องต้องคุยกัน เธอกลั้นหายใจ ทุกประสาทสัมผัสของเธอเหมือนตื่นตัว เขาวางแก้วลงบนโต๊ะ เดินเข้ามาใกล้ ทีละก้าวทีละก้าว แล้วเขาก็ยื่นบางอย่างให้เธอ ซองเอกสารสีแดงเข้ม ตราประทับสีทองเด่นชัด เธอรับมันมาอย่างระแวดระวัง เมื่อเปิดออก ข้างในไม่ใช่เอกสารทางธุรกิจ แต่เป็นสัญญา เธอกวาดตามองอย่างรวดเร็ว แล้วเธอก็หยุดนิ่งที่หัวข้อด้านบนสุดของเอกสารนั้น ข้อตกลงส่วนตัวระหว่างประธานบริษัทกับพนักงานภายใต้การควบคุม เธอเบิกตากว้าง ตัวหนังสือตรงหน้าเหมือนจะเต้นระริก มือเธอสั่นอีกครั้งขณะที่สายตาไล่อ่านทีละบรรทัด หัวใจเธอเต้นแรง รัว แต่ไม่ใช่เพราะความตื่นเต้น เพราะความกลัว ข้อความในสัญญาชัดเจนเกินไป ทุกข้อผูกมัดเธอกับเขา ในแบบที่ไม่ใช่เรื่องของงาน เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆ เจอเข้ากับดวงตาเขาที่มองมาไม่กระพริบ นิ่งลึกราวกับอ่านใจเธอได้ คุณต้องการให้ฉันเซ็นสิ่งนี้จริงๆเหรอ น้ำเสียงเธอสั่นเล็กน้อย เขายิ้มมุมปาก ยิ้มที่ไม่มีความอบอุ่นเลยแม้แต่น้อย ใช่ คำเดียว สั้น กระชับ แต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน เขาเดินอ้อมมาอยู่ตรงข้างเธอ มือของเขาวางลงบนโต๊ะข้างเอกสาร ใกล้จนเธอได้กลิ่นน้ำหอมจางๆที่คุ้นเคย กลิ่นเดียวกับเมื่อคืน เขาก้มลงเล็กน้อยกระซิบข้างหูเธอ หรือคุณอยากให้ทุกคนรู้ว่าเมื่อคืนคุณเป็นของใคร เสียงเขาอ่อนโยนจนน่าขนลุก เธอกลืนน้ำลายแทบไม่ลง สมองเต็มไปด้วยคำถาม นี่คือกับดักหรือเกม แต่ที่แน่ๆ เธอคือคนที่ติดอยู่ในนั้นแล้ว ไม่มีทางหนีง่ายๆ เขาดึงเก้าอี้ให้เธอนั่งลงตรงหน้าโต๊ะ แล้วดันปากกาสีเงินวางลงบนเอกสาร นิ้วเขาแตะเบาๆที่จุดเซ็นชื่อ เธอจ้องมองชื่อของตัวเองที่ถูกพิมพ์ไว้ ราวกับถูกลิขิตไว้แล้ว เธอยกปากกาขึ้น มือยังคงสั่น ลมหายใจเธอขาดห่วง แต่ก่อนที่ปลายปากกาจะสัมผัสกระดาษ เสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น เขาหันขวับไปที่ประตู ใบหน้าเขาแข็งทันที ใครอนุญาตให้เข้ามาเขาพูดเสียงต่ำ ประตูเปิดช้าๆ พนักงานหญิงในชุดสูทสีดำก้าวเข้ามา ในมือเธอถือแฟ้มหนา แต่สิ่งที่ทำให้เธอสะดุ้ง คือสายตาที่พนักงานหญิงคนนั้นมองมา ตรงมาที่เธอ มองแบบรู้ แบบเห็นทุกอย่างที่ไม่ควรเห็น แล้วหญิงคนนั้นก็พูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ขอโทษค่ะคุณเจอมีคนจากสำนักงานใหญ่สาขาใหญ่ ขอเข้าพบเดี๋ยวนี้ คำว่าสำนักงานใหญ่สาขาใหญ่ทำให้สีหน้าของเขาเปลี่ยนไปในทันที แต่เขาไม่ได้พูดอะไร เพียงหันกลับมามองเธอ สายตายังคงนิ่ง แล้วพูดช้าๆ ชัดเจน เก็บสัญญาไว้ก่อน เรายังไม่จบ เขาเดินออกจากห้องปล่อยให้เธออยู่คนเดียว เธอนั่งนิ่ง มองเอกสารในมือ ลมหายใจเธอยังสั่น แต่นั่นไม่ใช่จุดจบของความสั่นไหว เพราะเมื่อเธอก้มมองแฟ้มที่พนักงานหญิงคนนั้นวางทิ้งไว้ มีข้อความเขียนอยู่แผ่นแรก ตัวอักษรสีแดงสด อย่าเซ็นอะไรทั้งนั้นถ้าคุณยังอยากมีชีวิตอยู่ มือเธอชะงักค้าง หัวใจแทบหยุดเต้น ตัวอักษรสีแดงนั้นชัดเจน แรงกดปากกาเหมือนจะทะลุกระดาษ เธอกวาดตามองไปรอบห้อง ทุกอย่างเงียบสนิท มีเพียงเสียงลมหายใจเธอที่ดังในความเงียบ เธอพลิกหน้าแฟ้มอย่างระมัดระวัง เอกสารข้างในเต็มไปด้วยข้อมูล ชื่อบริษัทต่างประเทศ บัญชีลับ ภาพถ่ายเอกสารที่มีลายเซ็นของเขา เอกสารการโอนเงิน แต่สิ่งที่ทำให้เธอขนลุก คือภาพถ่ายใบหน้าผู้หญิงหลายคน แต่ละคนมีคำว่าหายตัวประทับไว้ด้านล่าง ข้างใต้รูปสุดท้ายมีหมายเลขเขียนด้วยลายมือ เบอร์โทรศัพท์พร้อมคำว่าถ้าคุณไม่เชื่อลองโทร เธอลังเล สมองเต็มไปด้วยความสับสน เรื่องเมื่อคืน เรื่องสัญญา เรื่องผู้หญิงที่หายไป แล้วเขาคือใครกันแน่ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาด้วยมือสั่น กดหมายเลขช้าๆทีละตัว ปลายนิ้วเธอเย็นเฉียบ โทรศัพท์ติดสัญญาณ สัญญาณต่อสายดังขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า แล้วสายก็ถูกรับ ไม่มีคำทักทาย ไม่มีแม้แต่เสียงคนพูด มีเพียงเสียงหายใจช้าๆ นิ่ง เหมือนกำลังรอฟังว่าใครโทรมา เธอกำโทรศัพท์แน่น ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนพูดเสียงแผ่ว ขอโทษนะคะ คุณรู้จักคนในแฟ้มเอกสารนั่นไหม ปลายสายเงียบ ก่อนจะมีเสียงแหบพร่าดังขึ้น เธอเจอสัญญาแล้วใช่ไหม เธอแทบทำโทรศัพท์หล่นจากมือ ถ้าเธอเซ็น เธอจะเป็นคนต่อไป เสียงนั้นสั่นเหมือนมาจากคนที่ผ่านนรกมาแล้ว เธอรีบถามกลับ แล้วฉันควรทำยังไง ฉันออกไม่ได้เขารู้ว่าฉันเป็นใคร ปลายสายเงียบไปอีก แล้วพูดเบาๆ แต่หนักแน่น มีทางเดียวเข้าไปที่เซิร์ฟเวอร์กลางของบริษัทคืนนี้ หลักฐานทุกอย่างอยู่ในนั้น ถ้าเธอหาเจอเธออาจจะรอดัก สัญญาณถูกตัดทันที เธอจ้องโทรศัพท์ในมือ ความเย็นแล่นผ่านแผ่นหลัง แล้วเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นนอกห้อง ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เธอรีบเก็บเอกสารทั้งหมดกลับเข้าที่ ดึงสีหน้าให้เรียบเฉย เมื่อประตูเปิดออก เขากลับเข้ามาในห้อง แต่ครั้งนี้เขาไม่มาคนเดียว ข้างหลังเขา คือผู้ชายอีกคน ในชุดสูทสีเข้ม ไม่มีป้ายชื่อ ไม่มีรอยยิ้ม แต่สายตาเขาจ้องมาที่เธอ เหมือนรู้ว่าเธอเพิ่งล่วงรู้บางอย่างที่ไม่ควรรู้ เธอพยายามซ่อนความตื่นตระหนก แต่ภายในใจปั่นป่วน ผู้ชายคนนั้นยืนข้างหลังเขา นิ่งเงียบราวกับเงามืดที่ติดตามมา เขาก้าวเข้ามาใกล้เธออีกครั้ง ชะเง้อมองแฟ้มบนโต๊ะอย่างไม่รีบร้อน มีใครมาในห้องนี้ตอนที่ฉันไม่อยู่ไหม เสียงเขานุ่มลึก แต่แฝงด้วยบางสิ่งที่ทำให้เธอขนลุก เธอส่ายหน้าช้าๆ พยายามไม่สบตา เขาหรี่ตาเล็กน้อย แล้วยื่นมือมาหยิบสัญญากลับไป ดี ฉันยังไม่อยากให้คุณตัดสินใจตอนที่ยังไม่เข้าใจทั้งหมด คำพูดของเขาชวนให้สับสน เหมือนมีบางอย่างที่เขารอให้เธอค้นพบด้วยตัวเอง แล้วเขาหันไปพยักหน้าให้ชายอีกคน คนคนนั้นเดินเข้ามาหาเธอ หยุดยืนชิดข้างโต๊ะ แล้ววางซองสีดำบนแฟ้มงานของเธอ ไม่มีคำพูด ไม่มีคำอธิบาย แค่สายตาที่เย็นชาเหมือนน้ำแข็ง เปิดมันตอนอยู่คนเดียว เขาพูดแค่นั้นก่อนเดินออกจากห้องอย่างเงียบเชียบ ทิ้งเธอไว้กับความสงสัย มือเธอแตะซองสีดำช้าๆ ความรู้สึกเหมือนจับกับดักที่ยังไม่ระเบิด เธอซ่อนซองนั้นไว้ในลิ้นชักทันที แล้วหันกลับไปที่หน้าต่างบานใหญ่ ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี เมฆดำกำลังเคลื่อนเข้ามา เหมือนพายุที่ใกล้จะถล่ม หัวใจเธอสั่นไหว คืนนี้ เธอจะต้องไปให้ถึงเซิร์ฟเวอร์กลาง ค้นหาความจริง ก่อนที่ใครบางคนจะล่วงรู้ว่า เธอเริ่มไม่เชื่อฟังคำสั่งแล้ว เธอใช้เวลาที่เหลือในวันนั้นแสร้งทำตัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น จ้องจอคอมพิวเตอร์ พิมพ์งานไปเรื่อยๆทั้งที่หัวใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ดวงตาคอยชำเลืองมองนาฬิกา ทุกนาทีเหมือนช้าอย่างทรมาน เธอเฝ้ารอให้เวลาผ่านไปจนถึงกลางคืน เมื่อเสียงในออฟฟิศเริ่มเงียบลง แสงไฟบางส่วนเริ่มดับ ผู้คนทยอยกันกลับบ้าน จนกระทั่งทั้งชั้นเหลือเพียงแค่เธอ เธอลุกจากโต๊ะอย่างระมัดระวัง เดินเลี่ยงกล้องวงจรปิดอย่างรู้จุด เธอรู้จากแฟ้มที่ได้รับว่าเซิร์ฟเวอร์กลางอยู่ที่ชั้นล่างสุด ชั้นที่ไม่ได้เปิดให้พนักงานทั่วไปเข้าถึง เธอกดลิฟต์ลงไป มือสั่นเล็กน้อยขณะกดรหัสผ่านลับที่เขียนไว้ในเอกสาร ประตูเปิดช้า ฮ่าฮะ เผยให้เห็นโถงยาวมืดสนิท มีเพียงไฟฉุกเฉินส่องว่าเป็นระยะ เธอก้าวเข้าไปในความมืด เสียงฝีเท้าเธอดังก้องในทางเดินแคบ ประตูเหล็กสีดำอยู่ปลายทาง แผงควบคุมข้างประตูรอการสแกน เธอหยิบบัตรพนักงานที่แนบมากับซองในลิ้นชัก แนบบัตรลงบนแผง ไฟสีแดงกระพริบ แล้วเปลี่ยนเป็นเขียว ประตูค่อยๆเลื่อนเปิดออก ภายในห้องเต็มไปด้วยเสียงพัดลมหมุนเร็ว เซิร์ฟเวอร์ตั้งเรียงเป็นแถว แสงไฟวิบวับจากเครื่องทุกเครื่อง เธอเดินตรงไปยังเครื่องหลักที่มีสัญลักษณ์พิเศษติดอยู่ เสียบแฟลชไดรฟ์ตามคำแนะนำในเอกสาร หน้าจอแสดงรหัสจำนวนมาก ข้อมูลถูกถ่ายโอนอย่างรวดเร็ว แต่ทันใดนั้น เสียงดังตึ้งดังจากประตูที่ปิดไปแล้ว เธอหันขวับกลับไป ไฟในห้องกระพริบแรงขึ้น จอคอมเริ่มแสดงข้อความผิดปกติ คำว่า Access TRACED กระพริบบนหน้าจอ เธอรีบดึงแฟลชไดรฟ์ออก แต่เสียงฝีเท้าหนักๆดังเข้ามาใกล้จากทางเดินด้านนอก เธอชะเง้อมองหาทางหนี ห้องนี้ไม่มีประตูสำรอง ไม่มีช่องลับ มีเพียงประตูบานเดียวที่กำลังจะถูกเปิดอีกครั้ง และเธอก็รู้ในวินาทีนั้นว่า เขารู้แล้วว่าเธอกำลังทรยศ ประตูเลื่อนเปิดออกช้าๆ เสียงโลหะเสียดสีกันดังแทรกความเงียบ แสงจากโถงด้านนอกส่องเข้ามาเป็นลำ ร่างสูงของใครบางคนปรากฏขึ้นที่กรอบประตู เธอถอยหลังโดยอัตโนมัติ แฟลชไดรฟ์ในมือแน่นจนเจ็บ เขาก้าวเข้ามาในห้อง สายตาคมกริบจ้องตรงมาที่เธอ สีหน้าของเขาไม่โกรธ ไม่ตกใจ กลับนิ่งเกินไป น่ากลัวเกินไป ผมเตือนคุณแล้ว เสียงเขาแผ่วเบา แต่หนักแน่นพอจะทำให้เธอชะงัก เธอพยายามเก็บความกลัวไว้ พยายามยืนหยัด คุณทำแบบนี้กับผู้หญิงกี่คนแล้ว เสียงเธอไม่มั่นคง แต่ก็กล้าเผชิญหน้า เขายิ้มเล็กน้อย ยิ้มแบบคนที่ถือไพ่เหนือกว่า คุณไม่เข้าใจอะไรเลย มันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณ เขาขยับใกล้เข้ามาทีละก้าว แสงไฟจากเซิร์ฟเวอร์สะท้อนเงาเขาเป็นรูปร่างบิดเบี้ยวบนผนัง แล้วเรื่องของใคร เธอถามกลับ เสียงแข็งขึ้นแม้ใจยังเต้นแรง เขาหยุดนิ่งตรงหน้าเธอ มองเธอด้วยสายตาที่แปลกไป เหมือนกำลังชั่งใจบางอย่าง แล้วเขาก็พูดช้าๆ ชัดเจนทุกคำ มันคือเรื่องขององค์กรที่คุณไม่มีวันเข้าใจ แต่ตอนนี้คุณเกี่ยวข้องแล้ว ก่อนที่เธอจะทันถามอะไร ไฟในห้องก็ดับพรึบ เสียงพัดลมหยุดกระทันหัน ทุกอย่างตกอยู่ในความมืด มืดสนิท มีเพียงเสียงฝีเท้าใครบางคน อีกคู่หนึ่งกำลังเดินเข้ามาจากอีกทาง เธอกำแฟลชไดรฟ์แน่น หันซ้ายหันขวา ทุกประสาทสัมผัสตื่นตัว เธอไม่รู้ว่าคนที่กำลังจะปรากฏตัวในความมืดนั้น คือคนที่จะช่วยเธอ หรือฆ่าเธอทันทีที่เห็นหน้า ไฟฉุกเฉินสีแดงสว่างวาบขึ้นทันที แสงกระพริบทุก2 วินาที เผยให้เห็นร่างของชายอีกคนที่ก้าวเข้ามา เขาใส่ชุดคลุมสีเทา ใบหน้าครึ่งหนึ่งซ่อนอยู่ใต้เงาหมวก แต่แววตานั้นเธอจำได้ ชายคนเดียวกับในภาพถ่าย คนที่ถูกระบุว่าหายตัวไป เขาหันมามองเธอ แล้วพูดเสียงต่ำ เธอมีมันแล้วใช่ไหม แฟลชไดรฟ์นั่น เธอพยักหน้า ขณะที่ชายผู้เป็น CEO ยืนเงียบไม่ขยับ เหมือนกำลังประเมินสถานการณ์ ชายปริศนาเดินเข้ามาใกล้เธอ แล้วกระซิบเบาๆ ข้อมูลในนั้นคือจุดจบของเขาและของฉัน เธอหันไปมอง CEO อีกครั้ง ใบหน้าเขานิ่ง แต่ในดวงตานั้นคือความพ่ายแพ้ที่เริ่มก่อตัว เธอยื่นแฟลชไดรฟ์ให้ชายคนนั้น ทั้งสองสบตากันเพียงเสี้ยววินาที ก่อนที่เขาจะเสียบมันกลับเข้าเซิร์ฟเวอร์ หน้าจอสว่างขึ้นอีกครั้ง แสดงหน้าต่างการอัปโหลดข้อมูลสู่เครือข่ายภายนอก CEO ก้าวมาข้างหน้า แต่หยุดกลางทาง สีหน้าเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่โกรธ แต่เป็นความเหนื่อยล้า เหมือนคนที่ยอมรับว่าทุกอย่างจบลงแล้ว พวกเขาจะตามล่าเธอเขาพูดเบาๆ ไม่ใช่แค่ผมแต่ทั้งหมดที่อยู่เบื้องหลังบริษัทนี้ เธอยืนขึ้นอย่างมั่นคง แม้ขาจะสั่น แต่ฉันจะไม่หนี เธอมองหน้าทั้งสองคน ฉันจะเปิดโปงทุกอย่าง ชายในชุดคลุมพยักหน้า หน้าจอแสดงผลข้อความสุดท้าย Upload complete ห้องทั้งห้องสั่นไหวเล็กน้อย เหมือนมีอะไรบางอย่างเริ่มเคลื่อนไหวภายนอก เสียงไซเรนเริ่มดังแว่วมาแต่ไกล ชายในชุดคลุมรีบเดินนำเธอออกจากห้อง เราต้องไปเดี๋ยวนี้ถ้าเธออยากมีโอกาสรอด ก่อนออกจากประตู เธอหันกลับไปมอง CEO อีกครั้ง เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มองตามเธอไปด้วยสายตาเศร้า ไม่มีคำพูดใดอีกจากเขา ประตูเหล็กค่อยๆปิดลง ขังเขาไว้ในอดีตของตัวเอง และเปิดทางให้เธอเดินหน้าสู่ความจริง ค่ำคืนแห่งความลับจบลงแล้ว แต่สงครามเพื่อความยุติธรรมของเธอเพิ่งเริ่มต้น